สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องศิลป์เกษตร เราจะนำความคืบหน้าของแม่กำไรกับแม่ถุงเงิน แม่กำไรคลอดลูกแล้วนะคะคลอดเมื่อวันที่ 26 ได้มา 6 แต้มกำลังน่ารักได้ 2 วันแล้วแข็งแรงทุกตัว กำลังเป็นตะซังกันเลย นี้ส่วนแม่ถุงเงินแม่ถุงเงินคลอดเมื่อ วันนี้ช่วงประมาณตี 4แม่ถุงเงินได้ 7 แต้มกำลังน่ารักกัน แข็งแรงทุกตัวนะคะเพื่อนๆหากใครสนใจอยากจะจับจอง ส่งข้อความทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ถุงเงินกับกำไรนี่เป็นเลือดสูงนะคะค่อนข้างออกเลือดร้อย โดยเฉพาะแม่กำไรนี่ออกเลือดสูงพ่อเราก็เป็นพ่อพันธุ์เลือดสูงเลยค่ะ พาไปดู ตัวอื่น อันนี้คุณจอยคุณแจ๋วแหววอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราคัด ไว้อย่างละตัวนี่คุณแจ๋วแหววอันคุณจอย คุณจอยตอนเล็กๆเหมือนจะไม่รอดพอโตขึ้นมาเริ่มหล่อแล้วค่ะ จอย กินอะไรวะจอย แจ๋วแหวว แล้วตอนนี้ทางฟาร์มก็เหลือพ่อพันธุ์กับ มีพ่อพันธุ์ยังเหลือแบ่งปันอยู่นะคะ นี่พ่อพันธุ์ตัวนี้ เหลืออีกหนึ่งตัวอันนี้ก็จะมีพันธุ์ อันนี้เป็นผสมจ้ะนี่สายพันธุ์ผสม นี่ก็ตัวใหญ่ไว้นะคะ เป็นตัวเมีย2ตัวผู้1ถ้าใครสนใจก็ส่งข้อความ มาได้ในช่องนี้นะคะ อะไรละหมดจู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  อันนี้เหลือ3ตัวนะคะสายพันธุ์ผสมตัวนี้ เมีย2ผู้1จะมองอะไรเราถึงไม่ถึงเวลากินกันเลยลูก นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขานะคะเฮงๆรวยๆเฮง อันนี้ปล่อยมาผสมพันธุ์กันแล้ว เฮง เฮงเฮง รู้หาแม่เลยเฮงเฮงเร็วๆเฮงเฮงมาอะไรเลยเฮงเฮงมาหาแม่เร็วเฮงเฮงมาหาแม่มาเร็ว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  คุณเฮงนี่เรารู้มากเฮงเฮงมาหาแม่มาเร็ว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 มาหาแม่เร็วโอ้ คุณเฮงเรามาหาดีๆสิ นี่ก็โพดอิ่มจิลูก คุณเฮง นี่คุณเฮงพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเราลูกรักเราเชื่องมากแล้วก็รู้มากคุณเฮงเนี่ย คุณเฮง อันนี้ไอ้รวย รวยก็จะเป็นแม่พันธุ์ของเจ้า3ตัวที่เหลืออยู่ตอนนี้ค่ะสายพันธุ์หมูป่าผสม ตอนนี้เหลืออยู่เมีย2ผู้1ถ้าใครสนใจสอบถามมาได้นะคะ นี่กำลังอ้วนแข็งแรงกินเก่งกินทุกอย่างกินง่ายอยู่ง่าย อันนี้จะเป็นสายพันธุ์เลือดสูงเป็นพ่อพันธุ์นะคะ ใครสนใจสอบถามติดต่อเข้ามาได้นะคะ ก็จะมีรุ่นใหม่ที่ออกมา2ข้อ นี่ค่ะ แม่กำไร นี่แม่ถุงเงินจ้ะคลอดเมื่อคืนตอนช่วง 4:30 ได้ตัวเมีย3ตัว ตัวผู้4ตัว แม่ถุงเงินลูก นี่ค่ะ ตอนนี้ลูกกำไร กำไรจะได้แม่2ผู้4นี่อันนี้กำไรคลอดวันที่26ท่านใดสนใจสอบถามติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ